เริ่มต้นคือพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ และซ้อฝันเป็นคนแรกที่โพสต์ตามหาน้องนะคะ
เอาแล้วช่างมันเถอะทีนี้เรานะครับนะฮะ
จบนะคะ ส่วนคนอื่นนะคะ ก็ทุกคนน้องไปขอบคุณเขาอยู่แล้วค่ะ
อยู่เบื้องหลังหลายคน นะครับส่วนตัวน้องเขาน้องก็จะรู้ดี
ส่วนคนอื่นนะคะ น้องไปขอบคุณอยู่แล้วค่ะ น้องไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้วเพราะตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครนะคะ ฟังนะ ตั๊กไม่ได้ต้องพูดขอบคุณนะคะเพราะตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครฟังนะคะ คุณต้องตั้งสติ ตั๊กเป็นคนเอาน้องมาสร้างบ้านให้
ส่งสติกเกอร์ให้เจนนี่นะเจนนี่พี่ดิวไม่เอาสติกเกอร์สวัสดีพี่ดิวพี่ดิวคิดถึงนะนู่นนี่นั่นเจนนี่ยังพูดยังเอ่ย ที่พูดให้ฟัง แค่นั้นเลย ถูกไหม
ถูกครับ
เมื่อคืนเจนนี่ไลฟ์สดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไลฟ์สด น้องเจนนี่ไลฟ์สดพี่ดิวส่งแค่พวกหมวกแก๊ปไปส่งหมวกแก๊ปบอกอะไรเห็นพี่ดิวพี่ดิวหวัดดีค่ะพี่ดิวหวัดดีค่ะเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรกับผมอ่ะแค่นั้นแหละ เป็นอะไรกับผมแค่นั้นแหละผมอยากทำ
เรียกได้ว่ามันกลายเป็นดราม่าซะแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวของน้องแมงปอนะคะกับน้องพู่กันที่งานนี้เนี่ยใครๆก็ต้องการตัวค่ะคิวไลฟ์สดนะคิวถ่ายงานเนี่ยยาวเหยียดเลยนะคะอยากจะให้ช่วยเหลือทั้งสองคนนะคะอยากจะแบบว่า support น้องให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าหลังจากที่คนแชร์คลิปของแม่ตั๊กกรกนกเนี่ยเป็นนักธุรกิจสาวแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือน้องเหมือนกันนะคะคือแม่ตั๊กเนี่ยเตรียมที่จะสร้างบ้านหลังใหม่มูลค่าเฉียดล้านเลยก็คือ 7-8 แสนเนี่ยให้กับแมงปอแล้วก็พู่กันค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทั้งพู่กันแล้วก็แมงปอเนี่ยได้รับการช่วยเหลือแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็คือพี่ดิวธีรภัทรเนี่ยไปเคลียร์หนี้สินให้ไม่ว่าจะเป็นเงินสินสอดอะไรที่ติดค้างกันอยู่ไปเคลียร์ให้แม่ 200,000 แล้วก็มอบเงินเป็นขวัญถุงให้น้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันเนี่ยคนละ100,000แต่เรื่องราวมันเป็นดราม่าคือระหว่างที่แม่ตั๊กกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะมีคนเข้าไปถามถึงว่าทำไมแม่ตั๊กเนี่ยไม่ขอบคุณคุณดิวธีรภัทรล่ะแม่ตั๊กก็ได้บอกว่าอ๋อพี่หนุ่มกรรชัยเราขอบคุณตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วค่ะเป็นคนสร้างหลายคนเลยนะคือจุดเริ่มต้นก็คือพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยแล้วก็มันมีอะไรต่อมีอะไรคือพี่หนุ่มกรรชัยเขาปั้นมาหลายคนละอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณพี่หนุ่มไปแล้วแต่ล่าสุดค่ะเพจอรรถรสเนี่ยก็มีการออกมาสรุปเรื่องราวดังกล่าวนะคะบอกว่า แกลเขามีดราม่าอะไรกันนะเห็นใน TikTok เนี่ยเรื่องของเรื่องประมาณว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์แม่ตั๊กที่มีน้องพู่กันกับน้องแมงปอเนี่ยบอกว่าให้ขอบคุณคุณดิวด้วยสิเพราะคุณดิวเนี่ยเป็นคนช่วยตั้งแต่ต้นอะไรแบบนี้นะคะจากนั้นในไลฟ์ของแม่ตั๊กก็มีการพูดชี้แจงค่ะบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็ซ้อฝันเป็นคนแรกที่โพสต์ตามหาน้องส่วนคนอื่นเนี่ยน้องไปขอบคุณเขาอยู่แล้วตั๊กไม่ต้องพูดขอบคุณเพราะว่าตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครตั๊กเป็นคนเอาน้องมาแล้วตั๊กเนี่ยก็สร้างบ้านให้ซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านของคุณดิวเนี่ยก็เข้าไปช่วยปลดหนี้ให้นะคะพอเห็นเรื่องราวดังกล่าวก็เลยออกมาไลฟ์สดด้วยความดุเดือดคุณผู้ชมค่ะบอกว่าขนาดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยยังพูดถึงเราเลยเป็นอะไรกับผมนะสำหรับผมนะผมเนี่ยไม่ได้แค่ธุรกิจผมดีใจที่แบบได้เป็นสะพานช่วยเหลือน้องๆแต่ผมเสียใจนะที่เอ่ยชื่อคนแรกแล้วก็ข้ามไปคนที่3แล้วก็มาบอกว่าคนคนนั้นคือคนแรกที่ตามหาผมคงไม่มีค่าในสายตาคุณหรอกทุกคนตัดสินเอาเลยแค่นั้นหุยเหมือนว่าเรื่องมันจะ เรียกได้ว่าเป็น เรื่องราวมันเริ่มจะดราม่าไปกันเยอะคิดว่าอย่างนั้นกันไหมเพจดังก็ออกมาโพสต์ข้อความสรุปไว้ให้แบบนี้แล้วก็เพจอรรถรสเองนะคะคอมเมนต์ใต้โพสต์บอกว่านอกจากนี้ทางด้านของคุณดิวเองก็ยังพูดอีกว่าดิวไม่ได้หิวแสงดิวแค่รู้สึกว่าใครมีพระคุณเราก็แค่เอ่ยถึงเขาพูดตรงๆนะทุกคนถามหน่อยตอนนี้ใครหิวแสงตั้งแต่ผมเอาน้องมาวันแรกเนี่ยทุกคนดึงเอาน้องไปไลฟ์สดทั้งหมดเลยแต่พี่ไม่เคยเอาน้องมาไลฟ์ขายของเลยขนาดนั่งคุยกันวันนั้นมีคนดูเป็นหมื่นคนพี่ยังไม่ปักตะกร้าเลยไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
นะคะส่วนพี่หนุ่มกรรชัยเราขอบคุณไปแล้วค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ยินนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยเราขอบคุณไปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วค่ะ เขาเป็นคนทำมาให้
หลายท่าน
ทำให้ หลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นคนทำมา
แจ้งเกิดหลายคนแล้วนะ
ใช่ เป็นคนสร้างจุดเกิดของหลายคน คือจุดเริ่มต้นคือพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ และซอฝันเป็นคนแรกที่โพสต์ตามหาน้องนะคะ
แต่ว่าช่างมาเถอะทีนี้เรานะครับนะฮะ
จบนะคะ ส่วนคนอื่นนะคะ ก็ทุกคนน้องไปขอบคุณเขาอยู่แล้วค่ะ
อยู่เบื้องหลังหลายคน นะครับส่วนตัวน้องเขาน้องก็จะรู้ดี
ส่วนคนอื่นนะคะ น้องไปขอบคุณอยู่แล้วค่ะ น้องไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้วเพราะตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครนะคะ ฟังนะ ตั๊กไม่ได้ต้องพูดขอบคุณนะคะเพราะตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครฟังนะคะ คุณต้องตั้งสติ ตั๊กเป็นคนเอาน้องมาสร้างบ้านให้ และตั๊กก็ขอบคุณพี่หนุ่ม ขอบคุณคนที่พาน้องมา ฟังนะคะ ส่วนคนอื่นที่ให้อะไรน้องไป น้องเขาไปขอบคุณส่วนตัวแล้วค่ะ น้องเขาขอบคุณตลอดใครให้อะไรเขาแต่ตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครนะคะ เข้าใจใช่ไหม น้องเขาไปขอบคุณเองอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณตลอด
ไม่ใช่หน้าที่ตั๊กต้องพูดส่วนนั้นนะคะ อันนี้เขาพามาเจอตั๊กค่ะ ตั๊กถึงพูดได้นะคะ
นะครับอย่าลืมนะครับว่าน้องก็เป็นคน support เยอะนะครับอาจจะกล่าวไม่หมดนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับน้องอาจจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกอีกเยอะผมไม่รู้
ใช่ค่ะ เขาไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ ใครให้อะไรเขาไม่ต้องกังวลนะคะ
นะครับ
พี่ๆนะคะเขาเป็นคนกตัญญูมากพอเขาขอบคุณด้วยใจเขาอยู่แล้วค่ะ
นะครับไม่ว่าอะไรวันนี้นะครับน้องก็เป็นคนที่น่ารักที่พวกเราเอ็นดูดีกว่านะตบมือน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ
ใช่
นะฮะ
วันนี้ได้ทั้งทองได้ทั้งบ้านได้นู่นได้นี่
เนี่ยแม่สุดยอด
นะฮะ
ไปต่อ
เรียกว่าเราไม่ได้ให้แค่ budget ไม่ได้แค่ budget นะพวกพี่ๆให้อาชีพให้สิ่งที่ให้ต่อยอดกับทุกงานที่น้องจบมานะครับวันนี้พี่ๆหลายคนประสบความสำเร็จก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากพวกพี่อยากเห็นคือคนต่อรุ่นต่อไปที่
พี่อยากเห็น
ไม้ต่อที่ การที่จะทำให้เขาเรียกว่าสังคมมันดีขึ้น
ใช่ พี่เชื่อนะว่า พี่ตั๊กซอฝันแม่ฝ้ายอ่ะเป็นคนช่วยเหลือสังคมตลอด
อืม
พี่เชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะหนูจะเป็นเหมือนพวกพี่ด้วยนะ
อืม
พี่เชื่อเลยว่าไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติในประเทศหรือว่าเกิดอะไรขึ้นน้ำใจของคนที่ ทำธุรกิจเนี่ยเหมือนเราทำธุรกิจประสบความสำเร็จคนเราก็ช่วยกันหนูไปค้าขายมาได้เงินได้กำไรก็ช่วยตามสิ่งที่มีมากน้อยนะคะอย่าไปเปรียบเทียบว่าเงินใครมากเงินใครน้อยวันนี้ซอฝันยังบอกไม่ต้องเปรียบเทียบค่าจ้างว่าใครให้มากให้น้อยแล้วฟังนะหลังจากนี้ใครที่จ้างน้องไปอ่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าตักให้บ้านแล้วคนอื่นให้น้อยกว่าอย่าทำอย่างนี้นะ
ค่ะแม่
เพราะว่า ค่าจ้างของน้องอ่ะมันมีเลทอยู่แล้ว
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรกับผมอ่ะแค่นั้นแหละ เป็นอะไรกับผมแค่นั้นแหละผมอยากถามว่าเป็นอะไรกับผม สำหรับผมนะผมไม่ได้มองถึงธุรกิจผมไม่ได้มองถึงอะไรผมให้ค่าทุกอย่างผมดีใจที่ผมได้เป็นสะพานช่วยเหลือน้องและผมเสียใจอย่างหนึ่งเอ่ยคนแรกแต่ข้ามไปคนสามแล้วบอกว่าคนคนนั้นคือคนแรกที่ตามหาที่โพสต์นู่นนี่นั่นแต่ผมบอกเลยนะผมคงไม่มีค่าในสายตาคุณหรอก ผมให้ค่าทุกคน ผมแบบนับถือและศรัทธาคุณมาก ผมติดตามคุณมานานมาก คุณก็เหมือนผมผมก็เหมือนคุณช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคมผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ ทุกคนตัดสินเอาเลย ทุกคนตัดสินเอาเลยแค่นั้น ดิวไม่หิวแสงด้วยแต่ดิวอะดิวเป็นคนตรงๆดิวเป็นคนที่รู้สึกว่าใครมีพระคุณใครทำอะไรดีๆเราก็เอ่ยสิ อย่างน้อยๆพูดนิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารักแค่นั้น เสียใจถามว่าเสียใจไหมเสียใจแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆบางทีเขาอาจจะไม่เห็นแต่คนอื่นเห็น ทุกคน พูดตรงๆนะแล้วอยู่ตอนเนี้ยที่ใครบอกว่าหิวทรงหิวแสงหิวแสงหิวอะไรอ่ะถามหน่อยใครหิวตอนเนี้ยใครหิวแสงตอนเนี้ย ผมถามหน่อยใครหิวแสงตั้งแต่ผมเอาน้องมาวันแรก ผมเอาน้องมาวันแรกอ่ะ ทุกคนได้เอาดึงตัวน้องไปไลฟ์สดทั้งหมด ทั้งที่ผมเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้กับพี่หนุ่ม แล้วถามหน่อยว่าตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่ดิวยังไม่เอาน้องมาไลฟ์เลยพอพี่ไม่ได้มองยอดขายเว้ยพี่ใจนักเลงพอพี่ขายของมา 4-5 วันจนเสียงแหบถึงแม้ยอดมันจะไม่ได้เยอะแต่พี่ก็ภูมิใจเว้ยภูมิใจที่ได้เป็นพี่ชายเมื่อวาน ไลฟ์สดคนดู 12,000ฉันยังไม่ปักตะกร้าเลยนะ จะพูดให้ฟัง เมื่อวานให้เกียรติบอกว่าให้เกียรติน้องไปอุดหนุนน้องไปย้อนดูที่ต้นคลิปเลยบอกว่าไปอุดหนุนน้องเลยเอาเงินไปหาน้องให้มากที่สุดไม่เอา คนดู 12,000ทำเงินได้เป็นล้านน่ะแต่ไม่ปักตะกร้าแฟนคลับคิดดูใจดิวอะ ดิวถึงบอกไงว่าดิวอะเป็นคนที่แบบใจนักเลงใจเหมือนแม่ลำเพยดีมาดีกลับ ถ้าไม่ให้ค่าก็แค่แบบ แค่นั้น แค่นั้นเลย ใครอยากไปต่อไปต่อเลยแต่ดิวบอกเลยว่าวันเสาร์ที่น้องมาไลฟ์อย่างน้อยๆดิวได้กินส้มตำกับน้องดิวได้กินข้าวกับน้อง2 คนแล้วบอกว่าพี่ทำดีที่สุดแล้วนะแค่นั้น แค่นั้นใครจะไม่เห็นค่าฉันไม่โกรธหรอกแค่นั้นเลย วันนั้นน่ะเราตั้งใจกันมาเนาะให้น้องมาโรงงานของเราแล้วเรามากินข้าวนั่งกินส้มตำไลฟ์สดให้แม่ๆดูไม่ปักตะกร้าเลยจะบอกให้จะบอกนะ ใครจะหาว่าคุณดิวหิวแสงอะไรก็ตามนะวันนั้นคนดูเป็นแสนฉันจะไม่ปักตะกร้าจำคำดิวไว้เพราะวันนี้ลูกค้าให้ดิวมาแล้วให้เยอะด้วย ขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจดิวพูดจากใจเลยเพราะว่าดิวอยากให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละดิวไม่ได้แสวงหาเงินเว้ยแต่อยากช่วยน้อง อยากให้ด้วยใจอยากช่วยแม่ลำเพยอยากช่วยคนที่เป็นแม่คุณแม่ต้นแบบ ถูกไหมทุกคน พี่ดิวขอหัวใจ2 ล้านใจเลย พี่ไม่ได้มาแฉใครแต่พี่รู้สึกว่า คนที่มันเป็นผู้ใหญ่จริงๆคนที่มันเป็นผู้นำที่แท้จริง มันต้องมีความที่เป็นหนึ่งเมตตาธรรมกรุณามีจิตใจที่มันดีจิตใจที่มันเมตตาไม่ใช่จิตใจอาฆาตริษยาหรือจิตใจที่จะเอาชนะใครก็ตามแต่ คนที่มันเป็นเจ้านายคนได้หรือประสบความสำเร็จหรือ success ในความสำเร็จหรือในหัวดิว31นะ ดิวอายุ31นะ ดิวเป็นเด็กนะแต่ดิวคิดได้มากกว่าใครบางคน ดิวเดือดนะดิวพูดเลยดิวแค่อายุ31นะแต่ดิวคิดได้มากกว่าใครบางคนนะ ดิวไม่เคยทำใครนะ แต่อย่างน้อยๆอย่าพยายามหักหามน้ำใจคนที่เขาทำมาหรือเขาทำดีมา แค่นั้นเลย เอาแค่นั้นเลยแฟนคลับถูกต้องไหมครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ